ในเส้นทางแห่งการปฏิบัติธรรม หนึ่งในอุปสรรคที่แนบเนียน ลึกล้ำ และทรงพลังที่สุด ก็คือกามารมณ์ ความยินดีพอใจในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และธรรมารมณ์ โดยเฉพาะความใคร่ทางเพศ พระพุทธองค์ไม่ได้ปฏิเสธกามว่าเป็นของไม่ดี แต่ทรงเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาว่า กามคือเครื่องผูกมัดจิต เป็นโซ่ตรวนที่ร้อยลัดสัตว์ไว้ในวัฏสงสาร ดังพระพุทธดำรัสที่ว่า กามคุณเป็นของมีรส มีภัย มีความคับแค้นในภายหลัง อันเป็นทางให้เกิดทุกข์มาก กามให้ความเพลิดเพลินก็จริง แต่เพียงชั่วครู่ แลกกับจิตที่ถลำลึก ยึดมั่นเห็นว่านี่คือสุข นี่คือตัวตน นี่คือของควรไขว่คว้า การเสพกามโดยไม่รู้เท่าทัน จึงไม่ต่างจากการเติมเชื้อไฟ ให้กิเลสเผาผลาญใจอยู่เรื่อยไป กามกับจิตที่ไม่มั่นคง ผู้ใดที่ยังเสพกาม จิตของผู้นั้นเปรียบเสมือนผืนน้ำที่ปั่นป่วน มีแต่คลื่นกระเพื่อม ไม่อาจสะท้อนภาพ แห่งธรรมอันบริสุทธิ์ได้เลย การฝึกสมาธิจึงยิ่งยากขึ้น ยิ่งพยายามอยู่กับพุทโธ หรือกับลมหายใจ จิตก็ยิ่งดิ้น ยิ่งเหนื่อย เหมือนจับลิงซุกซนให้อยู่นิ่งบนฝ่ามือ หากไร้ปัญญา ไร้ความเข้าใจตัวเอง ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ การละกามไม่ใช่การกดข่ม ผู้ปฏิบัติธรรมจำนวนมากเข้าใจผิด คิดว่าการไม่ยุ่งกับกามคือการละกาม แต่ในทางธรรม การละกามที่แท้จริง ก็คือการคลายความยึดมั่น ไม่ใช่การบังคับฝืนใจ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมละกามด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยแรงบังคับ หรือด้วยความกลัว ปัญญานั่นแหละ คือดวงตาที่เห็นว่า สุขจากกามไม่จีรัง ไม่มั่นคง และอยู่บนพื้นฐานของความกระหาย หากไร้ความกระหาย สุขจากกามก็ไม่มีความหมายใด เมื่อจิตละกามได้ ถ้าคุณถามว่า ถ้าละกามได้แล้ว จิตจะเป็นอย่างไร คำตอบก็คือ จิตจะโปร่ง โล่ง เบา และสงบอย่างแท้จริง จิตที่ไม่ติดกาม จะรวมตัวได้ง่าย สงบไว ลมหายใจนิ่ง ความคิดเบา สติไหลลื่น วิปัสสนาชัด หลวงปู่มั่นเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าไม่ข้ามกามไปได้ อย่าหวังเลยว่าจะข้ามโลกไปได้ กามนั่นแหละ คือประตูใหญ่ของวัฏสงสาร และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ล้วนยืนยันตรงกันว่า จุดหักเหของธรรม ไม่ใช่จากการอ่านตำรา ไม่ใช่เดินจงกรมครบหมื่นรอบ แต่คือเมื่อใจไม่หลงลดกามอีกต่อไป จากแรงใคร่ สู่แรงขับเคลื่อนทางธรรม อย่าเพิ่งท้อใจ เพราะแม้กามจะเป็นอุปสรรค แต่มันก็เป็นแรงผลักที่ดีได้เช่นกัน หลายคนเริ่มต้นปฏิบัติธรรม ก็เพราะผิดหวังในความรัก เหนื่อยล้าจากความใคร่ หรือเห็นความว่างเปล่า หลังจากการเสพซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใครที่เคยติดกามอย่างหนักหน่วง ย่อมรู้ดีถึงความอ่อนล้า ความหมดหวัง ความหิวที่ไม่เคยอิ่ม นี่เอง คือจุดเริ่มต้นของปัญญา ที่จะพาเราไปสู่เส้นทางของการคลาย ยอมรับ และวางลงได้ในที่สุด การละกามไม่ใช่แค่เรื่องของนักบวช แต่คือเรื่องของใจ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแสร้งบริสุทธิ์ ขอแค่ซื่อตรงกับตัวเอง และฝึกมองกามด้วยปัญญา ปล่อยวางซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนใจเรียนรู้ว่า ไม่มีก็อยู่ได้ และอยู่ได้อย่างสงบ วันใดที่ใจเห็นภัยในกามอย่างลึกซึ้ง วันนั้นเองจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต